ไปครับพี่น้อง ต่อไปเป็นรายการย่างครับ ย่าง 1 ชั่วโมงครับ ย่างเลาะภู <laughs> รายการย่างครับ ครับ ขอทางวิบากครับ สำหรับการเดินของเราวันนี้ ครับพี่น้อง โอ้ สาวเต็ม น่ารัก เดินไปเลยครับท่าน ผม ไปแล้ว ชโลม ผม เด็กน้อยนักเรียนมาครับ ก่อนสิลง ร้องเพลงรอกันเอา ลำโพงดังดีเว้ย ครับ คนน่ะ โอ้ ม่วนหลาย โอเคครับ อากาศสวยงามตามท้องเรื่องครับ ครับ ลงมาเป็นคันๆ ครับ ลงมาเป็นคันๆ ครับ มีเข็มตัวใหญ่ลงไปบ่ได้ ตัวอ้วนลงได้บ่เจ้า ตัวอ้วนลงได้บ่ ช่องมันน้อยครับ ไปกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เข้าคิวลงถ้ำครับ อันนี้ ลงชั้นใต้ดินครับ ตามร่องน้ำ จับดีๆ เด้อยายเจ้า จับดีๆ จับดีๆ คนขี้ทางเด้อ ไปดี ค่อยลงไปครับพี่น้อง ตามกันไปครับ ทีมงานตะไมครับ รอคิวครับ ลงข้างล่างครับ พี่น้อง ลงข้างล่าง ลงมาแล้วครับ สัญญาณบ่มีแล้วพี่น้อง เลยต้องถ่ายแบบนี้ให้เบิ่ง ซึบซับ ซึบซับ ซึบซับครับ นี่ซอกนี่หลืบครับ ไปแล้ว อ่ะ โอเค เอามองนะ โอ้ one two one two โอเค ครับ ถ่ายรูปให้หมู่ครับ เสี่ยว เสี่ยวเป็นตำรวจครับ อันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้ตรงนี้ ถ่ายมา ครับย่างเลาะไปนะครับร่องน้ำน่าจะเป็นร่องน้ำครับ น้อง น้องเบิ่งเอาพี่น้องน่าจะเป็นร่องน้ำครับ ลงไปเรื่อยๆครับ ย่างไปครับ <laughs> บริการ ย่านความสูงครับเพิ่นบ่กล้าเหลียวลงล่าง บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศมาดามครับ กาแฟ โอ้พูดอะ เด็กเสิร์ฟกาแฟเด็กเสิร์ฟกาแฟ ผู้จัดการ บรรยากาศเด็กเสิร์ฟกาแฟ